สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ตอนนี้เรามากิน KFC กันในญี่ปุ่นนะครับ เรามารีวิวการสั่งซื้อคนดูนะครับ เรามาอยู่ย่านที่ใกล้ๆชินจูที่เขาจะเป็นการซื้อแบบ เขาเรียกว่าซื้อออนไลน์ คีย์คีย์ข้อมูลเองแล้วก็สั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินนะจะสาธิตทุกคนดูเมนูภาษาอังกฤษ แล้วก็เรากินนี่เนาะเราเลือก dine in เราไม่มีเราตอบ no เราตอบ no เราก็เลือกเมนูที่เราอยากกินเนาะเดี๋ยวเราเลือก อ่า เรากินแพ็คนี้พันสี่ร้อยเก้าสิบได้อะไรบ้าง เลือกนี้ได้ แล้วเราเอาอะไร เราเอา เราเฟรนช์ฟราย
ไฟไฟเอาปะล่ะอ๋อไปต้องบวกนี่หว่า
เออเอา เอาเอาเฟรนช์ฟรายไปสองอัน
อืม
แล้วก็ add cart นะครับ แล้วก็ make payment แล้วเราจ่ายโดย cash นี่เท่วะ นี่ทอนสิบบาท โอเค ง่ายมากเลยอ่ะ เป็นการทำสาธิตที่แบบเออเข้าใจง่ายดี นี่แล้วก็ได้เงินทอนสิบแล้วก็น่าจะได้ receipt โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ และนี่คือโฉมหน้า KFC ของที่นี่นะครับ ที่โตเกียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามากินกัน KFC ครับ หลังจากเราสั่งเมื่อกี้สอนวิธีการสั่งนะ เราลองมาชิมกันบ้าง KFC ที่นี่มันไม่ใช่ hot and spicy เหมือนบ้านเราอะถ้าคนที่ไม่ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินไก่เผ็ดอะและกรอบอะก็อาจจะตอบโจทย์นะ เดี๋ยวเราชิมให้ดูนี่วิงนะประมาณนี้ มันก็โอเคแต่ว่าผมว่าแตกต่างจากไทยตรงที่ ของไทยมันกรอบอร่อยดีเนาะใครมีโอกาสมาลองดูครับ